คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคค่ะ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปติดๆเลยนะคะ พอดีมีพี่ในคอมเมนต์คลิปล่าสุดขอมาว่า ให้เล่นทุน สามร้อย bet หกสิบสองครั้ง แล้วต่อด้วย bet เจ็ดห้ายาวๆนะคะ แต่ยาวๆของพี่นี่หนูขอสักห้าหกครั้งพอนะคะ bet แรงหนูใจหวั่นไหวมาก โอเค อีกหนึ่งครั้งกับ bet หกสิบนะคะ ชึบชึบยังไง เออ ได้อีกนะทุกคน เออ แล้วก็ต่อที่ bet เจ็ดห้าสักสี่ห้าครั้งนะคะ หนูเล่นแบบ real time ให้คุณพี่เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่คอมเมนต์คลิปหนูทุกคลิปและมาเร็วอุ้ยมาเร็วมากนะคะ เอ้ย สูตรพี่มันใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย สูตรพี่คือแจ่มเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วสี่ร้อยเออ อ้าวอ่าอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะคะพี่ ครั้งที่สองค่ะ ชึบ ไม่ได้อีกนะคะ อ่ะ ครั้งที่สามค่ะ แห้วนะคะพี่ ครั้งที่สี่ค่ะ แห้วนะคะพี่ เอาครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน โอเคค่ะพี่ สำหรับเกมวันนี้นะคะ ทุนสามร้อย bet หกสิบสองครั้งและต่อเจ็ดห้ายาวๆนะคะพี่ก็ประมาณนี้นะคะ